สิบ
อืม
Clear over here. The demo's primed. Wait, let me place a mine. I'm placing a mine for our Sicario friends.
We got a civilian down. What the fuck were you thinking?
Demo is primed and in place.
โทษทีพอดีหน้าหอมีรถเหยียบกับระเบิดร่วง
เอ้ยแม่งหลุดมาแล้วมันหลุดมาแล้วยิง
เฮ้ยเฮ้ย
Got a civilian down. What the fuck were you thinking?
เชี่ยนั่นไงเออดีมึงตายกันให้หมด
Got the C four primed.
อื มอยู่ดีไม่ว่าดี
The demo's primed.
เอ้าเชี่ยชุบชุบแล้วมาแล้วมันมาแล้วชุบด่วน
เหี้ย
มาแล้วยิงเลยก็ได้ยิงเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยชุบยิงเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยชุบยิงฮอฮอก่อนเยี่ยรถไม่งสิบล้อเหยียบโอ้ยฮอเออลงเข็มจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้วเอ้ยคันหลังคันหลังลงรถนะคันหลังลงรถแล้วเยอะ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 แอบก่อนยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดวิเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือกี่ตัว
เก้า เยอะแม่งแอบหลังรถมีคันหนึ่งมาเพิ่มอ่ะไม่ใช่ฝั่งเราฝั่ง
หรือว่าสิบสี่แล้ว
เลลาเบลนี่หว่าผมสิบสี่นานแล้ว
Damn, that was close.
ไปแล้วไปแล้ว
Tango down.
วะ
Got a civilian down.
น่ะ
What the fuck were you thinking?
เหมือนมันเหมือนมันอยู่คารถอะโอเคหมดแล้วมันไม่อยู่คารถนี่หว่ามันแอบฝั่งนู้น
Clear. How we doing?
เอ้ยยิง
Here. Frag out. Get some.